เป็นหนึ่งในเพลงดังเลยค่ะ ฟังเมื่อไหร่ก็ยังเพลินสำหรับสมซานนะคะ ผลงานจากสตูดิโออัลบั้มชุดที่สอง โลโซ Entertainment เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งทำยอดขายอัลบั้มได้ถึง สอง ล้านชุด ต่อเนื่องมาถึงชุดที่สาม Rock and Roll ก็ยังมียอดขายเกินล้านตลับ และไม่ว่าจะในนามวงโลโซที่มีสมาชิก สาม คน หรือเมื่อยุบวงจนเป็น เสก โลโซ ในผลงานโซโล่เดี่ยว ก็ยังมีเพลงฮิตอีกมากมายแล้วค่ะทำให้ชื่อของเสก เสกสรรสุขพิมายกลายเป็นตำนานร็อกแอนด์โรลยืนยาวมาเกือบ สามสิบ ปีนะคะ คงไม่น่าแปลกใจค่ะว่าทำไมร็อกสตาร์อย่างพี่เสกคนนี้มีรายได้มากพอที่จะผันมาลงทุนในธุรกิจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลง ธุรกิจมินิมาร์ทเรื่อยไปจนถึงเครื่องดื่มชูกำลัง ที่เป็นฝันของร็อกเกอร์ค่ะ ถึงกับแต่งเพลงโปรโมทผลิตภัณฑ์ของตัวเองไว้ว่าอยากจะบอกให้รู้ฉันไม่เคยกลัวที่จะฝันที่จะฟันฝ่าแต่สุดท้ายค่ะ สู้อยู่ได้ราว สอง ปี
เนี่ยได้อยากจะจัด
ซึ่งเสกโลโซเนี่ยโพสต์เล่าถึงความหลังนะคะ
คอนเสิร์ตให้โลโซ
ว่าถ้าทำสำเร็จตอนนี้เป็นเจ้าสัวไปแล้ว
ก็เลยคิดว่า
หมดเงินไปประมาณร้อยล้านค่ะเป็นบทเรียนราคาแพงมาก
เนี่ยคราวนี้เหมาะแล้วยี่สิบแปดปี รอบยี่สิบแปดปีก็ นี่แหละครับเป็นที่มาที่ไป
เจ้าตัวมีโอกาสเปิดใจเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนทำธุรกิจด้วยค่ะ
หลายคนอาจจะถามว่าเออ สมาชิก ยกตัวอย่างเช่นน้องตาเอ็นโดรฟินก็จะมาด้วยนะครับใครชอบน้องตาส่งเสียงเลยครับใช่ครับเจ๊งไปแล้วเนี่ยครับ
เขาเขาเรียกว่าหยุดหยุดการเคลื่อนไหว
ตอน อยู่ ร้อยล้านนี่ผมจะไม่ทำต่อซึ่งก็หมดจริงๆแต่ว่าก็
<laughs> อา
ก็โชคดีที่ยังมีเงินเก็บอยู่แล้วก็ซื้อที่ดินเก็บไว้อะไรครับก็ก็เรียกว่าไม่ไม่ไม่เครียดอะไรมากแต่ถ้าสมมติว่าถ้าไม่ไม่มีเงินเก็บเลยนี่สงสัยจะเครียดมาก
อืม
ก็หมดไปเป็นร้อยล้านจริงๆครับ
ร้อยล้านนี่ระยะเวลากี่ปีพี่เสกครับ
โลโซดี สองปีกว่าครับอืมสองปีกว่า
เรียกว่าเรียกว่าเป็นการทำธุรกิจที่ผลาญ <laughs> สุดๆเลยนะผมว่าเนี่ยโอ้โหสองปี
เรียกว่าเป็นบทเรียนที่ราคาแพงมากที่จะถึงร้อยเนี่ยก็เริ่มรู้สึกถอดใจแล้วแต่ว่ายังสู้ต่อเพราะว่าลูกน้องนี่ก็บอกว่าบอสต้องสู้นะเราก็สู้ด้วยกันแต่สุดท้ายก็ไปไม่ได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมันต้องลงทุนมากกว่านั้นเยอะนะครับ อย่างน้อยต้องมีสักสามร้อยห้าร้อยอะไรอย่างนี้
เรื่องธุรกิจค่ะอาจยังต้องเรียนรู้กันต่อไปนะคะ แต่ที่ไม่ต้องพิสูจน์ฝีมืออะไรแล้วก็คือเส้นทางดนตรีค่ะ ที่ปีนี้แฟนเพลงโลโซเตรียมซ้อมร้องเพลงดังกันเอาไว้เลย กับคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะ ยี่สิบแปด ปีวงโลโซ ที่ยังเป็นการกลับมาของ สาม สมาชิกนะคะ เสกใหญ่กลาง แบบครบทีมอีกครั้งในรอบ ยี่สิบสาม ปี จะจัดขึ้นค่ะวันที่ หก กรกฎาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ